สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีทั้ง 6/5 6/7 6/9 6/10 นะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ของครูทุกคนเลย ที่จะต้องอัดวิดีโอแล้วก็ส่งให้ลูกนี้ก็เพราะว่า มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับสอบปลายภาคนิดนึง เพราะว่าพอดีครูได้คุยกับอาจารย์ปานพลฝ่ายวัดผลนะครับ อาจารย์เขาแจ้งมาว่าวิชา การสอบปลายภาคของม.6 เนี่ย มันจะเลื่อนให้เร็วขึ้นอีก1วันนะครับ เป็นวันที่ 15 16 17 ฉะนั้นมันก็เลยจะไปกระทบกับ บางห้องที่ครูนัดไว้ว่าจะสอบปลายภาควันที่ 15 แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าที่ครูทราบมาว่าจะมีบางห้องม.6 บางห้องก็ต้องติว O-NET ในช่วง 2 สัปดาห์นี้แหละ ที่เป็นสัปดาห์ที่เรานัดนำเสนองาน ดังนั้นเมื่อมันมีผลกระทบหลายหลายหลายด้านแบบนี้ นะครับ ครูก็เลยขอเปลี่ยนแปลงการส่ง การนำเสนองานไหนๆทุกคนก็ทำเป็นคลิปอยู่แล้ว ก็เอาเป็นว่า ทุกอย่างในคลิปทำเหมือนเดิมที่ครูบอก คือมีองค์ประกอบครบตั้งแต่การแนะนำตัว ตั้งแต่ชื่อโครงงาน นะครับ แล้วก็ตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 5 นะครับ ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม แต่การนำเสนอไม่ต้องมานำเสนอในห้องแล้ว ให้ลูกส่งมาที่ครูได้เลย รวมทั้งเล่มรายงานกับ ชิ้นงานก็ให้ลูกมาส่งที่ครูได้เลย โดยครูจะไม่ต้องนักเรียนไม่ต้องมากำหนดเวลาเหมือนที่เราเคยจับฉลากกันไว้แล้ว ก่อนหน้านี้เราเคยจับฉลากว่าใครจะมาต้องนำเสนอวันไหน นะครับ มีกี่กลุ่มอะไรเงี้ยครูไม่ต้องอย่างนั้นแล้ว เพราะว่าเวลามันไม่ได้แล้ว เรามีเวลาแค่2สัปดาห์ นะครับ เพราะฉะนั้น การส่งงานของครูให้ลูกส่งมาทางอีเมล นะครับ ส่งมาทางอีเมล คลิปวิดีโอนะครับ ส่งมาเป็นลิงก์เป็นอะไรก็ได้ที่ครูสามารถคลิกเข้าไปแล้ว ดูวิดีโอของลูกได้ นะครับ ย้ำว่าวิดีโอต้องเป็นวิดีโอที่สมบูรณ์ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้นำเสนอในห้องครูจะไม่สามารถคอมเมนต์เพื่อช่วยลูกได้ ลูกต้องทำคลิปวิดีโอให้ดีถูกต้องเต็มที่ นะครับ เพราะว่าครูจะให้คะแนนจากคลิปวิดีโอนั้นเลย ส่วนที่2ที่เป็นเล่มรายงาน นะครับ กับชิ้นงานที่จะมาส่งครู ให้ลูกมาส่งที่ ครูนะครับ ที่ห้องรีซอร์สเดี๋ยวครูจะจัดสถานที่ให้ลูกตั้งส่งงานไว้นะครับ แบ่งเป็นห้อง 5 ห้อง 7 ห้อง 9 ห้อง 10 ไว้เลย เป็นเฉพาะวิชาครูเลย นะครับ ให้ลูกมาส่ง โดยกำหนดเวลาครูขอเปลี่ยนทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องส่งตามวันเวลาที่เราจับฉลากแล้ว ครูเป็นว่าให้ลูกวางแผนเตรียมตัวทุกอย่างให้เรียบร้อยสมบูรณ์ ส่งภายในวันที่ 10 มีนา วันพุธที่ 10 มีนา 2564 หลังจากนั้นครูก็จะทำการดำเนินการประเมินโดยการหักคะแนนตามปกติ นะครับถือว่าลูกไม่ตรงเวลา ทุกกลุ่มส่งพร้อมกันคือวันที่ 10 เป็นคลิปวิดีโอ ชิ้นงานและ เล่มรายงานส่งก่อนได้ครับตอนนี้มีบางกลุ่มส่งชิ้นงานมาให้ครูแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งคลิปวิดีโอกับเล่มรายงาน ก็ไม่เป็นไรครูรับได้หมดเดี๋ยวครูจะไปตั้งไว้ครูจะแบ่งเป็นโซนเลย6/5 /7 /9 และ/10 ใครมีคำถามมีปัญหาอะไร ถามได้ตลอดนะครับ แล้วครูก็จะในสัปดาห์หน้า นะครับครูก็จะสอนปกติเพราะว่าจะต้องมีอีกหนึ่งหัวข้อที่สอนให้ลูก เพื่อใช้ในการสอบปลายภาคเราจะสอบปลายภาคเมื่อไหร่ วิชาของครูจะสอบปลายภาคในช่วงวันที่ สัปดาห์ที่เป็นวันที่8 9 10 11 12เดี๋ยวครูจะนัดเองว่านัดสอบวันไหน นะครับครูนัดลูกเองแต่น่าจะเป็นสัปดาห์ก็คือสัปดาห์ หน้าครับสัปดาห์วันที่8ถึง12ส่วนสัปดาห์ที่กำลังจะถึงเนี่ยเราจะเรียนอีกหนึ่งหัวข้อคือการจัดทำโปสเตอร์ นะครับเพื่อเอาความรู้ที่เราได้ ในสัปดาห์นี้ไปสอบในสัปดาห์หน้าแทน โอเคนะครับ ทุกคนรับทราบการเปลี่ยนแปลงนะทีนี้อีเมลที่ครูจะให้ลูกส่งมาคืออีเมลนี้ นะครับ thanakrit@srp.ac.th นะครับย้ำว่าส่งมาในรูปแบบที่ครูคลิกเข้าไป นะครับแล้วสามารถดูคลิปวิดีโอลูกได้อาจจะส่งมาเป็นลิงก์เป็น YouTube ครูคลิกเข้าไปลูกครูเห็นคลิปของลูก นะครับ แต่ครูอยากให้ส่งมาเป็นคลิปวิดีโอเพราะว่าครูได้ดาวน์โหลดเก็บไว้แล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างให้กับรุ่นต่อไปเพราะว่าเราเป็นรุ่นแรกที่เรียนเคมี6แบบนี้แบบโครงงานแบบนี้ โอเคนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะครับครูไม่ใช่คนใจร้ายแต่อย่า ทำงานแบบไม่มีคุณภาพนะครับ ครูหวังว่าทุกคนจะตั้งใจทำงานแล้วก็ เกรด4รออยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ส่งงานเดิมยังไม่ส่งคลิป ตั้งแต่รูโอโซนใครยังไม่ส่งรายงาน ครูจะรอถึงที่สุดแต่หลังจาก วันที่10ทุกอย่างจะเป็นศูนย์ถ้าลูกไม่ส่ง และสำหรับโครงงานถ้าส่งช้ากว่านั้น ครูก็จะหักคะแนนตาม เขาเรียกว่าตามรูบิกของครูเองนะครับ ครูมีแค่นี้ที่จะบอกลูกใครมีคำถามก็ ถามส่วนตัวได้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้สวัสดีครับ